ครับก็เลยมาเดินดูสนามบินก่อนนะตอนไปเช็คอินเนี่ยเขาก็จะขอเอกสารนะครับก็จะมีภาษาไทยด้วย สวัสดีโอ้นี่คิดแค่แบบเรียงรายแต่แพง โอ้ยในที่สุดเราก็ถึงบ้านเราแล้ว สวัสดีครับวันนี้บีหรุซังก็อยู่ที่สนามบินฮาเนดะนะครับหลังจากที่บีหรุซังถูกกักตัวอยู่ที่ญี่ปุ่นเพราะว่าติดเกาะไปไหนไม่ได้เลยไปต่างประเทศไม่ได้เลยเป็นเวลาสองปีวันนี้ก็เป็นวันแรกหนึ่งในรอบสองปีเลยที่บีหรุซังจะได้เดินทางกลับไปที่ ประเทศไทยนั่นเอง เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูว่าวิธีการกลับประเทศไทยช่วงนี้เป็นอย่างไรจริงๆมีคนรีวิวหลายคนแล้วล่ะจริงๆก็คืออยากจะ ทำเก็บไว้ดูด้วยตัวเอง เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปที่ชั้น departure กัน อันนี้อยู่ที่สนามบินฮาเนดะนะครับเพราะว่าเป็นสนามบินที่แบบใกล้เมืองมาก เราก็ขึ้นมาที่ชั้นสามเป็นชั้น ขาผู้โดยสารขาออกนะครับ สนามบินนี้ก็จะแบบประมาณโหลงเหลงนิดนึงนะคือแบบ ไม่ค่อยชินตามาครั้งหลังสุดก็คือมาส่งคุณนายแม่ตอนเดือนมีนาที่ผ่านมานี่เอง เดี๋ยวเราจะขึ้นสายการบิน ANA วันนี้บีหรุซังจะขึ้นสายการบิน ANA นะครับนี่ตรง ANA ไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ E เลย นี่เขาก็จะเป็นเครื่องโหลดกระเป๋าเป็นแบบ ให้สอดเข้าไปในเครื่องเองนะเราไม่ต้องแบบไปเช็คที่พนักงานก็ได้ ปรากฏว่าพอไปเช็คอินแล้วมีเจ้าหน้าที่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาก้มอยู่ก็เลยมองไม่เห็น อันนี้คือเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ ตอนไปเช็คอินเนี่ยเขาก็จะขอเอกสารนะครับก็จะมีขอดู Thai pass ขอดูวัคซีนพาสปอร์ตแล้วก็ขอใบตรวจ พี ซี อาร์ นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่า พี ซี อาร์ เนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะตรวจได้ทั้งน้ำลายแล้วก็ทางแหย่จมูกจะตรวจวิธีไหนก็ได้นะครับขอแค่เป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ เท่านั้นเอง ส่วนเอกสารเนี่ยเขาบอกว่าใช้ตัวจริงคำว่าตัวจริงแปลว่า hard copy ไม่ใช่ว่าตัวจริงที่เราต้องเดินทางไปเอาที่คลินิกนะครับเราไปตรวจเสร็จแล้วคลินิกส่งอีเมลมาหาเราให้ปริ้นใบนั้นออกมาอันนั้นถือว่าเป็นตัวจริงแล้วนะครับอันนี้ เช็คปุ๊บก็ได้เลยนะครับวิธีการเช็คอินก็คือเหมือนธรรมดาเพียงแค่โชว์พาสปอร์ตเอกสารเพิ่มเติมเท่านั้นเอง ก็เช็คอินได้ไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ยังเหลือเวลาที่จะขึ้นเครื่องนะครับก็เลยมาเดินดูสนามบินก่อนนะว่าสนามบินเป็นยังไงบ้างร้านคงร้านค้าเป็นอย่างไรบ้างไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะ อันนี้ก็เป็นซอยเอโดะไมโยโกโจนะครับนี่ก็เป็นตรอกขาย อาหารซึ่งร้านทุกร้าน ปิดหมดเลย มันปิดเพราะเรามาเช้าไปหรือว่ามันปิดเพราะมันปิดอยู่แล้วไม่รู้ อ๋อมันเปิด สิบเอ็ดโมงเรามาเช้าไป เรามาเดินซอยแบบว่าซอยโบราณโบราณของญี่ปุ่นดีกว่า ที่สนามบินฮาเนดะเนี่ยเขาจะมีโซนที่แบบเป็นแบบซอยโบราณโบราณขายอาหารนี่เห็นไหม มันจะดูเหมือนเราเดินเข้าไปช่วงประมาณยุคเอโดะอะไรอย่างนั้นเลย มันไม่เหมือนสนามบินนะมันเหมือนเป็นเป็นเมืองเก่าๆ แต่ทั้งหมดนี้คือเป็นร้านอาหารแล้วร้านขายของที่ระลึกนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาเช้าไปจริงๆ เขายังไม่เปิด ตอนนี้คือประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับ ร้านส่วนใหญ่จะเปิดประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย โอ้ยตรงนี้มีร้านขายของที่ระลึกอ่ะร้านขายมาสก์นะครับ ร้านนี้เปิดเร็ว ไหนดูซิมีอะไรบ้างโหนี่เป็นแบบสติกเกอร์ อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจ โอ้ยนี่มีน้องลิงด้วย อูร้านนี้เขาก็ขายเป็นขนมเซตญี่ปุ่นเนี่ยแบบอุ้ยดูมันน่ากินมากเลยอะ ขนมญี่ปุ่นโบราณแล้วก็ ห่อเป็นแบบผ้าอย่างนี้อีกอะ ดูแบบเซตละแปดร้อยเยนคือน่าได้มากๆมีข้างล่างก็แบบห่อเป็นแบบผ้าเป็น รูปอันนี้รูปกบรูปอะไรไม่แน่ใจรูปแมว รูปตุ๊กตาดารุมะรูปซูโม่อะไรเงี้ยน่ารักมาก โอ้ยขนมอันนี้ก็น่ากินจริงๆเลยนี่ นี่อันนี้ก็ขนมน่ากินอีกแล้วสองชิ้นสามร้อยสี่สิบเยน นี่เราก็เดินมาถึงบริเวณใต้สะพานนิจิวบาชิไม่ใช่สิสะพานนิฮมบาชิ สเกล สี่ต่อหนึ่ง หรือหนึ่งต่อสี่เนี่ยคือเล็กกว่าของของจริงสี่เท่า เรามาเดินข้ามสะพานนิฮมบาชิดีกว่า ข้ามเพื่อเป็นสิริมงคล อันด้านนี้เห็นไหมเขาเขียนว่า นิฮมบาชิ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ข้ามสะพานนิฮมบาชิกัน ตัวนี้ก็จะเป็นลานคล้ายๆลานขอพรต่างๆทำเป็นไอ้ตัว ไม้แล้วก็เขียนขอพรคล้ายๆที่ศาลเจ้าอย่างนั้นแหละ โอ้ยนี่มีภาษาไทยด้วย สวัสดีค่ะสองศูนย์สองหนึ่งอันนี้มี ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกคน ชื่อเอริ อันนี้ก็เป็นตู้ขายเครื่องเซรามิกราคาชิ้นละ หนึ่งพัน เยน ใครอยากได้แบบไหนก็สามารถกดเลือกได้ตามชอบใจ อันนี้ก็เป็นตู้กด เครื่องประดับมุกนะครับ นี่เครื่องประดับมุกก็ราคา หนึ่งพัน เยนเท่านั้นทำเหมือนกระชับปองเลยนี่ใส่ไป หนึ่งพัน เยนแล้วก็กดออกมา ถ้าเกิดใครอยากจะเขียนขอพรนะครับก็สามารถมากด ตัวแผ่นไม้ได้จากตู้นี้นะครับราคาห้าร้อยสิบเยน เสร็จแล้วก็เอามาแขวนไว้ตรงนี้นี่คือที่เขาเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้ามาอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนแบบโชว์เครื่องบินนะครับอันนี้จะเป็น airline ต่างๆนี่มีการบินไทยด้วยแต่เราไม่นั่ง เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมไม่นั่ง มีเหตุผลกับการบินไทยอยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ Flight Simulator ให้ขับเครื่องบินเล่นๆนะครับแต่ว่าเขาปิดตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นเลยนะ จนถึงปัจจุบันยังไม่เปิดเลย อันนี้เขาบอกว่าเป็นอ่า Hot Area นะครับก็เรียกอะไร Hot อะไร Hot Hot สักอย่างก็ไม่รู้ อ่าก็จะมีร้านขายของอันนี้เขาก็ปิดอยู่เหมือนกัน ตรงนี้จะมีแบบโดเรมอนชินจังขายตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรเงี้ย ถ้าเกิดตอนที่เขาเปิดปกติแล้วน่าจะสนุกนะเนี่ยอุ้ยมีโมเดลเครื่องบินด้วย ทำไมสนามบินมันถึงได้เงียบเงียบเช่นนี้เนี่ยไม่มีร้านค้าอะไรเปิดเลย เมื่อกี้เราไปที่ hot zone แล้วต่อไปเรามาที่ cool zone แล้วกันอ่ะ cool zone นี่บรรยากาศก็จะทำแบบ ดูแล้วแบบเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยสีฟ้าๆก็จะมีร้านขายของเหมือนกันซึ่งก็ปิด มียาน ยู เอฟ โอ ตั้งอยู่ตรงนี้ด้วย นี่มีตู้กาชาปองขายไม่ใช่ตู้กาชาปองมีตู้ขาย figure โมเดลด้วยนี่อย่าง กันดั้มนี่ ห้าพันห้าร้อย เห็นไหม โดเรมอนนี่ สี่พันหนึ่งร้อย อุ้ยอันนี้อันนี้ตัวนี้แพงมากเลย หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย อ่ะแพงที่สุดเลย มีอยู่สองตัวนี่ตรงนี้ สามารถกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับจ่ายบัตรเครดิตก็ได้ อ่ะหลังจากที่เราพร่ำเพลอบ่นพรรณนาไปถึงการบินไทยเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเช็คอินกันต่อดีกว่าเดี๋ยวเราจะตกเครื่องนะครับ อ่ะเราก็ตรวจพาสปอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราทำเป็น auto gate ด้วยใช้เวลานานสักนิดนึง ระบบ auto gate ต่อไปนี้เราคือเข้าออกเข้าออกโดยที่ไม่ต้องผ่านเจ้าหน้าที่ละ ข้างในร้านค้าแบบเครื่องสำอางสำออยนี่ก็ยังเปิดขายอยู่ เห็นเป็นดาดดื่น โหนี่แบบลดเยอะมากอ่ะ คลินิกเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Tom Ford ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้แม่เจ้า เลอค่าจริงๆ อันนี้ก็เป็นร้าน duty free ขายของที่ระทึกเดี๋ยวเราไประทึกข้างในอุ๊ย sale sale อีกแล้วอุ๊ยบุหรี่ที่ร้านขายอีกแล้ว โหนี่เซลแบบ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย อันนี้ก็เป็นโตเกียวบานาน่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เยน โหนี่มีร้อยร้อย อุ้ยเป้มันฝากซื้อร้อยเดี๋ยวไปซื้อให้มันก่อน แล้วมีอันนี้เป็นชิโรยโคบิโตะ เอาอีกเอาอีก อันนี้ก็เป็นขนม อ่าเขาเรียกอะไรนะ ขนมปังอาบน้ำผึ้งเหรอ ช็อกโกลงช็อกโกแลตนี่เยอะแยะมากๆ อันนี้ก็มีช็อกโกแลตคิทแคท โตเกียวบานาน่า แล้วก็มีป๊อกกี้รสเมลอนโอ้ยมีอุปกรณ์แบบไม่ใช่อุปกรณ์สิ ของพวกเมลอนเยอะแยะเลย โอ้นี่คิทแคทแบบเรียงรายแต่แพงมาก ไปซื้อข้างนอกถูกกว่า แต่ว่าแพ็กเกจไม่ได้แบบนี้นะ อ่ะเข้าอีกก็เสียอีกอ่ะอ่ะ เข้าไปก็หมดเป็นหมื่นนะอ่ะเข้าเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้น ชิโรยโคยบิโตะขนมโตเกียวบานาน่าขนมอะไรนี้ร้อยเลยมากันอื้อซ่า ไม่แวะละ มุ่งตรงสู่ gate เลยละกัน แวะเองก็เสียตังค์ เราเดินช้อปปิ้งและเสียตังค์เรามานั่งรอในเลาส์ดีกว่าบิวซังมีบัตรเครดิตนะครับ ก็เลยสามารถนั่งในเลาส์ที่สนามบิน ฮาเนดะได้ฟรีนะครับ เราไปเข้าเลาส์กันเลยดีกว่า อ่ะเราก็ได้ใช้ Sky Lounge นะครับ ตรงนี้ อ่ะในเลาส์เขาก็มีเครื่องดื่มให้ดื่มอ่ะมีเครื่องดื่มในตู้ แล้วก็มีชานะครับ แล้วก็มีอ่าน้ำหวงน้ำหวาน อ่ะเราก็อิ่มหนำสำราญกันมาจากเลาส์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พกตุนเครื่องดื่มมาด้วยเดี๋ยวต้องไปกักตัวที่โรงแรมเผื่อน้ำกินไม่พอ เราก็ยังมีน้ำที่เราชื่นชอบเอาไปกิน เดี๋ยวเราเดินไป gate กันดีกว่า นี่เลยอันนี้คือเครื่องบินที่บิวซังจะนั่งไปนะครับ อ่าเป็นเครื่องของ paint ด้วยลาย Star Alliance นะครับ ของสายการบิน ANA ซึ่งวันนี้จะมี code share ร่วมกับสายการบินไทย แล้วก็สายการบิน Ethiopian Airlines นี่เราก็ถึงหน้า gate หนึ่งศูนย์เจ็ด บี แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปถึงกรุงเทพมหานคร วันนี้ได้ขึ้นเป็นกรุ๊ปที่สาม อันนี้ก็รอขึ้นเครื่องนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ คิวไม่ยาวเลย เรากำลังจะเดินทางไปประเทศไทยอะตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ได้ไปต่างประเทศมาสองปี เดี๋ยวเรากำลังจะไปต่างประเทศ รอบแรกภายในสองปี อ่ะ ทุกคลาสเข้าช่องเดียวกันหมดเลย นี่เลยเราบินเครื่อง Star Alliance ของเรา เรากำลังจะเดินทาง ขึ้นไปยังบนเครื่องบินแล้ว คิดถึงมากเครื่องบินมี Wi-Fi บนเครื่องบินด้วย แล้ว
Hello, please
Thank you
this way.
Thank you นี่เลยโอ้ยอันนี้เป็นชั้น Business Class ซึ่งไม่ใช่ชั้นของเรา อันนี้คือชั้นของเรานั่นเองคือชั้นประหยัด วันนี้บิวซังนั่งที่ สามสิบเก้า เอ นั่งคนเดียวเลย สามที่นั่ง คุ้มมากซื้อตั๋วที่เดียวแต่ได้นั่งสามที่นี่เลยของบิวซังคนเดียวเลย ปกติที่ที่เก็บของบนศีรษะเนี่ยจะเต็มไปเลย แต่วันนี้ว่างว่างเลยเพราะผู้คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่เลยเราเห็นเจ้าปุ่มนี้ เราก็รู้แล้วว่าคือเครื่อง Boeing เจ็ดแปดเจ็ด นั่นเอง เครื่อง Boeing เจ็ดแปดเจ็ด เนี่ยเป็นเครื่องที่ ANA สายการบินเป็นสายการบินแรกที่ได้นำมาบินในโลกใบนี้เลย ซึ่งบิวซังก็ได้ขึ้นตั้งแต่สมัยแบบเพิ่งเอามาบินเดือนแรกๆเลยในประเทศอ่ะให้ดู accessory ในเครื่องบินก่อนของ ANA ตอนนี้ก็จะเป็นแบบจอแบบสัมผัสเป็นแบบนี้ก็เป็นมานานละเป็นมานานละ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยชาร์จแบตก็ได้นะครับ มีรีโมทนี้ ที่นั่งกว้างขวางมากดูสิ นั่งไขว่ห้างยังได้เลยเนี่ย วันนี้แบบเราได้นั่งสามที่เลย เพราะเขาบอกไม่มีใครนั่งติดบีหรุซังเลย ส่วนโต๊ะของเครื่องบิน เจ็ดแปดเจ็ด เนี่ยชอบอย่างหนึ่งคือว่าเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะครึ่งเดียว
皆様、おはようございます。
แล้วก็จะสามารถ
エーエヌエーバンコク行き
คลี่ออกมาได้ ดึงออกมาได้
はっぴゃくよんじゅうなな便でございます。
นี่ เผื่อใครแบบ
今日はご搭乗いただきありがとうございます。
ต้องการกินน้ำอย่างเดียวก็อย่างนี้อ่ะ วางกินน้ำก็ได้ ไม่เกะกะ
手荷物は座席の上の物入れ、または前の座席の下に。
แอร์โฮสเตสเขาก็จะแจกเป็นทิชชู่เปียกนะครับ เป็นทิชชู่เคลือบแอลกอฮอล์ให้สำหรับฆ่าเชื้อโรคก่อน แล้วก็พร้อมด้วยถุงทิ้งนะครับ
Fasten, raise the flap.
มี safety นี่มีคำอธิบายเป็นภาษาไทยด้วย
The use of electronic devices that emit radio waves is prohibited. Smoking and the use of all smoking devices is prohibited in the cabin. If you require assistance or have any questions, please contact a cabin attendant. 機内では
อุ้ยนี่เจอเครื่อง Star Wars ด้วย
必ずマスクなどをご着用ください。鼻と口を覆ってマスクなどをご着用いただくようお願いいたします。
นี่เรากำลังข้ามเกาะนะครับ รันเวย์ของสนามบินฮาเนดะเนี่ย มันจะอยู่บนเกาะกลางทะเล อันนี้คือเรากำลังข้ามไปบนเกาะ เวลาเครื่องบินขึ้นเนี่ย หรือลงเนี่ยเขาต้องขึ้นต้านลมนะครับ เห็นไอ้ท่อนี้ไหม ไม่ใช่ท่อไอ้ธงอันเนี้ย เพื่อให้รู้ว่าลมมันพัดทางนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อจะขึ้นต้านลมขึ้นไปยังบนฟ้า นี่เขาจะเริ่มต้นด้วยการแจกเซมเบ้ญี่ปุ่นนี่ขนม น่ากินมากๆ นี่เลยบิวซังก็สั่ง เป๊ปซี่ใส่น้ำมะนาวไอ้ใส่มะนาวด้วยนี่ เดี๋ยวมากินเป๊ปซี่ใส่น้ำมะนาวกับ เซมเบ้ของเรากัน นี่อาหารกลางวันเขาก็มีให้เลือกระหว่าง แฮมเบอร์เกอร์สเต็กแล้วก็ อ่าเทริยากิ อ่าเราขอเทริยากิไปทำไมเราได้ แฮมเบอร์เกอร์สเต็กเนี่ย อาจจะไม่เป็นไรและดูน่ากินเหมือนกัน นอกจากนั้นยังมีเครื่องเคียงเป็นซูชิอันนี้แล้วก็มีสลัดไก่ แล้วก็มีสลัดผัก แอนขนมปัง แล้วก็ตบท้ายด้วยไอศกรีมวานิลาจากฮาเกนดาส ใกล้เครื่องจะลงแล้วเขาก็มีขนมแจกให้ด้วยนี่เป็นขนมอะไรก็ไม่รู้ขนมปังพิซซ่า ตามด้วยน้ำเลมอนเนด
皆様、シートベルトは緩みのないようしっかりお締めください。
Ladies and gentlemen, please make sure that your seatbelt is securely fastened. Thank you.
Ladies and gentlemen, we have landed at Bangkok Suvarnabhumi International Airport. The local time in Bangkok is three fifty p m, December sixteenth. Please remain seated with your seat belt securely fastened until the captain turns off the seatbelt sign. Take care when opening the overhead compartments as baggage may fall out. From now on, you can use electronic devices that emit radio waves. However, please refrain from talking on cell phones out of consideration for other passengers. This flight will be arriving at gate number
อ่ะแล้วก็ออกจากเครื่องบิน
ありがとうございました。
ออกด้านหน้าสุดเลย อ่ะเราก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดีครับ มีพนักงาน ANA คนไทยมาต้อนรับ เดี๋ยวเราก็จะไป ไปยังไงไม่รู้อันนี้คือ process ใหม่ไม่เคยผ่านแบบนี้มาก่อนในชีวิต เราก็เตรียมใบตรวจโรคแล้วก็หลักฐานอะไรต่างๆ ไทยพงไทยพาสเตรียมไว้หมดละ รอเขามาตรวจเลย เห็นมีเก้าอี้อยู่นี้ เห็นในรูป เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งรอที่เก้าอี้อันนี้แน่ๆเลย อุ๊ย ไม่ได้ยินคำนี้มานานแล้ว บันไดเลื่อน ระวังที่สุดทางเลือก โอ้ฝั่งนู้นแบบคนเยอะมาก เขาบอกให้เรามาฝั่งนี้ เราก็เดินตามคนหมู่มากไป แต่คุณหมู่มากเขานั่งฝั่งนู้น อันนี้เราคนหมู่น้อย process การเข้าใหม่ มี Thailand pass ตรงนั้นด้วยแล้วเราต้องไง นั่งรองี้เหรอ เราก็ผ่านที่ตรวจเอกสารมาเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะนาน เพราะเห็นคิวยาวมาก สองแถวเลยใช่ไหมครับ ปรากฏมันไม่นานเลย แป๊บเดียวแถวโฟลเร็วมากเลยประมาณไม่เกิน ห้านาทีสิบนาทีก็เสร็จแล้วอะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปตรวจ ตม.กันเลย เราก็กำลังเดินไปที่ตม.เพื่อที่จะตรวจ ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ บิวซังก็กลายเป็นคนเข้าเมืองนะครับ ตอนแรกอยู่นอกเมือง ตอนนี้กำลังจะเข้าเมืองแล้วนะครับนี่ ร้านค้าต่างๆ ปิดเกลี้ยงเกลา สะอาดสะอาด อันนี้เลยคือ King Power ที่ ปิดอยู่ บิวซังก็เข้าช่องสแกนลายนิ้วมือสำหรับตรวจพาสปอร์ตคนไทย ไม่มีใครเลย เดินมาปุ๊บสแกนแล้วออกมาได้เลย เร็วมากๆ เขาบอกว่าให้ไปรับกระเป๋าที่สายพานเบอร์สิบเจ็ด เราก็เดินไปที่สายพานเบอร์สิบเจ็ด ตอนนี้กระเป๋ามารอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กำลังหมุนอยู่เลย มีเจ้าหน้าที่เขามาตั้ง รถเข็นรองเนี้ย อุ๊ยประทับใจไม่เคยเห็นมาก่อน ปกติก็จะ ไม่เคย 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 อันนี้ไปตั้งแบบรอเรียงรายกันเลยอำนวยความสะดวกสุดๆ โอ้ยเจอกระเป๋าเราแล้ว กระเป๋าสีส้มนั่นเลย นี่เลย อันนี้คือรถเข็นบีดูซัง นี่อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในที่รับกระเป๋านะครับ อันนี้คือยังเครื่องไม่ลง ที่เครื่องลงก็คือมีข้างหลังเมื่อกี้ก็ก็โอเคแน่นพอสมควร ไม่ไม่แน่นมากคือโอเคกำลังโอเคกำลังดี ออกมาแล้วก็จะเจอแบบโรงแรมแบบเยอะมากๆเลยนี่นี่เรียงเป็นตับอย่างนี้เลย แล้วก็หาโรงแรมเรา อ่ารถของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ราชดำรินะครับ ก็คือรถคันจะนั่ง คนเดียวเลย
Stay safe. Stay healthy.
ขอโทษนะคะ
ครับ
โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ ผลตรวจโควิดก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยแต่กว่าจะออกมานะโรงแรมอื่นเขาออกกันประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับโรงแรมนี้ออกไม่ใช่โรงแรมนี้สิโรงพยาบาลนี้นะครับโรงพยาบาลเลยรู้จำไม่ได้เหมือนกันครับออกตอน เก้าโมงสิบห้านาทีโอ้โหเราแบบใจตุ้มๆต่อมๆเลยว่าเฮ้ยทำไมมันนานหรือเปล่าเขาเขากำลังเตรียมตัวมารับเราไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเพราะว่าเรามีผลเป็นบวกหรือเปล่าอะไรคือ คือแบบพะวงนี้ไปเลยตอนแรกพอเห็นคนอื่นเขาแบบว่าเที่ยงคืนก็ออกไง แต่ก็โอเคผลออกมาเป็นลบแล้วก็เดี๋ยวเราก็กลับบ้านได้แล้วแต่ว่าก่อนกลับบ้านขอทำงานแป๊บนึงก่อนใช้ห้องให้คุ้มนะครับแล้วค่อยออกไปเช็คเอาท์กัน อุ้ยนี่วันนี้เจเติ้ลเขาอุตส่าห์ลงทุนมารับบีรุซักเลยนะแอบโดดงานมาจุ๊ๆอย่าบอกเจ้านายนะ
ไม่ได้โดด ออกมาเลย
เออไม่ต้องโดดออกไปเลย โอ้ยในที่สุดเราก็ถึงบ้านเราแล้วโอ้ยเมื่อกี้เข้ามานะแบบว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเลยอ่ะ คือทำไมเข้าหมู่บ้านตัวเองแล้วรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้ก็ไม่รู้ ไม่ได้มาสองปี โอ้ยเราได้เจอคุณนายแม่แล้วอ่ะคุณนายแม่อ่ะจบคลิปแค่นี้แหละ